ก็ตามข่าวที่บอกว่า <coughs> ซุงสตาร์วินเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง
อืม
มีคนติดตามนะฮะผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเกือบสี่ล้านเลย <coughs> เขาบอกว่าณวันหนึ่งเนี่ยมีคนมีมีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะครับสมมติว่าชื่อ เอ แล้วกันคุณคุณ เอ เนี่ยมาขอบอกว่าเอ้ยช่วยช่วยหน่อยเหอะมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเดือดร้อนมากเลยตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ด้วย มีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็คือดิวนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเขาฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็สงสารก็ให้ยืมเงินเป็นเวลาหลายล้านเป็นเวลาหนึ่งเดือนทำสัญญาเงินกู้จะชำระใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้คืนก็เลยเกิดการทวงหนี้ขึ้นจากทางคุณซุง
อืม อืม
คุณซุงทวงดิวดิวก็เลยหาทางว่าทำยังไงถึงจะคืนซุงได้ก็เลยไปยืมคุณเมย์
อืม
นะครับก็ตามที่เราเห็นข่าวกันเนี่ยสุดท้ายคุณเมย์เนี่ยบอกว่า
อืม
เขาเขารู้จักกันเพราะว่าคุณดิวเนี่ยไปสั่งผลิต
ทำ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกับเขาแล้ววางเงินมัดจำไว้ยี่สิบกว่าล้านเขาเลยบอกว่า
ยี่สิบสอง
งั้นขอเงินมัดจำคืนก่อนได้ไหมซึ่งคุณเมย์ก็พยายามนะฮะในการที่จะไปหาทางบลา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 แต่ในที่สุดเขาบอกมาว่าเงินมันเข้าสู่ระบบ
ใช่ใช่ใช่
บริษัทแล้วมันดึงออกมาเฉยๆไม่ได้ซึ่งถูกต้อง
ซึ่งถูกต้องเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เงินที่มัดจำเอาคืนออกมาอันนั้นบริษัทจะประหลาด
อืมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอติดขัดแล้วก็บอกว่าจะอ้างชื่อคุณซุงใช่ไหม
ครับ
ก็เลยมาขอคุณเมย์ซึ่งคุณเมย์ก็หาวิธีให้สิ่งที่ทำได้ในปรากฏที่อยู่ในแชทคือ จะเอาของมาให้ของที่มีเนี่ยบางชิ้นเอามาให้ยืม
ซึ่งเอามาให้จริงๆส่ง location เอาไปรับต่างๆย้ำชัดเจนห้ามจำนำห้ามขายตอนนี้ผมว่าเรื่องห้ามขายห้ามจำนำเห็นมันเห็นชัดเจนแล้วล่ะ
โอ้โห
ว่าใช่แต่ในที่สุดก็คือมีลักษณะเหมือนกับเอาไปจำนำหรือเอาไปขายจริงๆแต่อาจจะไม่ได้เอาไปขายแบบขายขาดแต่เหมือนกับก็คือไปวางไว้ที่ร้านนี้หรือกับคนนั้นอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งการ อ่าแต่ซึ่งการบอกที่จะไปวางอันนั้นไม่ได้บอกจะเอาไปวางจำนำหรืออะไรนะบอกว่าจะเอาไปวางที่พี่คนหนึ่งเพื่อที่จะให้ทางซุงเนี่ย เห็นว่ามีของมาวางอยู่ที่พี่คนนี้จริงๆ
อืม
คือตั้งใจจะเอาเงินน่ะไปคืนเขาจริงๆแล้วจะได้เอาของกลับ
ครับ จริงๆมันก็คือรูปหน้าปะจมูกแล้วล่ะเอาซ้ายมาต่อขวาขวาไปต่อซ้ายผมว่าก็คงจะเกิดจาก เอาจริงๆก็สุดท้ายจบลงตรงที่คุณดิวก็บอกว่าธุรกิจที่ทำอ่ะไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง
อืม
แล้วก็ใช้เงินเกินตัวแต่ผมคิดว่าปัญหาหลักๆเกิดจากการใช้จ่ายเงินเกินตัว
แต่ที่คุณเมย์เขาเจ็บใจเป็นเราเราก็ช็อกนะตอนที่เห็นแชทอันนั้นน่ะ
อืมอืม
สมมติเอาของจากเขาวันที่เจ็ดสิงหาปะสมมติอะ
อืม
เอาเจ็ดเจ็ดเที่ยงเนี่ยเจ็ดเย็นไปติดต่อหรือแปดเย็นไปติดต่อแล้วอะ
ก็คือก็คือเอาไปจำนำเลยอ่ะ
เออ
มันก็คือนี่คุณเมย์พูดนะเขาเลยบอกว่าเออมันก็เหมือนกับ
ผิดจากที่คิดอะ
แสดงว่าเจตนาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วและที่เมื่อวานเขาพูดก็คือเวลาเอาของไปวางตามร้านต่างๆเนี่ยก็คุณดิวก็หน้าบางไงนึกออกปะก็พูดกันตรงๆเลยนะดิวนะเออเขาก็อยู่กับภาพลักษณ์ที่ผ่านมาหนูก็ยอมรับแล้วล่ะในวันนี้ว่าหนูก็อยู่กับภาพลักษณ์และไม่ใช่แค่คุณดิวนะฮะทุกคนแหละทุกคนในโลกมีภาพลักษณ์
อืม อืม อืม
<coughs> แต่ภาพลักษณ์นั้นมันต้องอยู่บนพื้นฐานของตัวตนของความเป็นจริง
อืม อืม
นะครับอ่าอย่างเช่นพี่อั๋นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นตลอดเวลา เข้าใจไหม
อืมอืม
เอ่ออ้อมก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นตลอดเวลา
อืมคือเอาไม่ได้บ้าตลอดเวลา
แต่ แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราให้คุณเห็น มันเป็นความปลอม
คือมันไม่ได้ไม่จริงแต่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
มันแต่เป็นความจริงบางส่วน
ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องตีความว่าโอ้คนนี้จะเป็นคนดีทั้งหมดทั้งร้อยหรือดีจนอย่างนี้คือบางครั้งมันก็เป็นเราเองอะที่เราไปคาดหวังว่าคนที่เราเห็นข้างหน้าที่เขาให้เราเห็นเท่าเนี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้คูณร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งชีวิตถูกไหมฮะ
อืม อืมอืมอืม
บางทีก็เป็นเราส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ที่เราจินตนาการและเชื่อไป
ใช่เพราะฉะนั้นด้วยความผมคิดว่าด้วยความที่คุณดิวเขาก็ห่วงภาพลักษณ์แล้วก็
อืม
หน้าบางในตอนนั้นนะเนอะเวลาเวลาเขาจะเอาของแบบนี้ไปแบบเหมือนฝากขายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ บอกว่าเป็นของ
พี่เมย์
พี่เมย์นะเขาลำบากมากเลยตอนนี้เขาไม่มีเงินแต่เขาไม่กล้ามาเองพี่เขาเลยฝากหนูมาพี่ช่วยหน่อยเพื่อให้คนจะได้ไม่เมาเขาไง แต่บังเอิญ
แต่มันกลายเป็นว่าโอ้โหนี่ให้ยืมสมมติอ่านนี่อ้อมยืมแล้วอ้อมไปบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ของอันนะเขาลำบากมากเลยเขาแบบ
ของอ่านอ่านลำบากโอ้โห
เออนี่มันเอานาฬิกามาปล่อยอยู่
เนี่ยแล้วเขาปล่อยจริงๆแล้วฉันก็ไม่มีปัญญาซื้อเขา
อืมอืม
ใช่ไหมตั้งล้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
นึกออกป่ะก็เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างโง่อย่างเงี้ย
อ่าอ่านั่นแหละมันก็เป็นประมาณนี้เรื่องก็คือในที่สุดก็เขาบอกเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ออกมาแฉหรอกนะเพราะว่าจริงๆในหลายๆครั้งอ่ะ
อืม
ผมคิดว่าในมุมนึงอ่ะความรักด้วยนะอ่ะเขาก็คงรักกันหมายถึงคุณเมย์แต่อีกด้านหนึ่งเขาคิดว่าถ้าเขาแฉเมื่อไหร่โอกาสที่เขาจะได้เงินยิ่งน้อย
อืม ด้วยแล้วก็คงมันยังไม่พร้อมจะทำอ่ะ
อืม
เขาคงไม่พร้อมจะทำเพราะเรื่องครั้งแรกที่เปิดนั้นเปิดด้วยความบังเอิญเพราะว่าไปออกรายการมดนะ
Green Morning Show.